กลับมาสู่ อี พี สาม ค่ะ อี พี สาม เนี่ยจะมาแนะนำอุปกรณ์ที่แม่เมย์ใช้แล้วค่อนข้าง work เลยค่ะ อันนี้เป็นอุปกรณ์จากคลาสของ montessori นะคะ เอาให้ดูก่อนนี่เป็นบอร์ด บอร์ดไม้นะคะ A B C อันนี้แท็บเล็ตตัวใหญ่เนาะ อันนี้ตัวเล็กนะคะ เห็นเงา โอเค เห็นเงาร่องๆนะจ๊ะ แล้วก็นี่ค่ะ เป็นตัวเลขนะคะ แล้วก็อันนี้เป็นพวกเนี่ย รูปทรงนะคะ แล้วก็ฝึกอย่างนี้ แล้วก็อันนี้เป็นของน้องปุณเองนะคะ อ่ะ จะเป็นแบบเวอร์ชั่นแบบพกพาอันเล็กๆนิดนึง คืออันเนี้ยอยู่ใน Shopee นะคะ เดี๋ยวจะแปะลิงก์ไว้ให้เผื่อใครสนใจนะ อันนี้จะเป็นเวอร์ชั่นที่โรงเรียนให้มา จะเห็นได้ว่า มันคือการฝึกเขียนตามร่อง นี่ นี่นะคะ จะบอกว่าตัวเนี้ยเอาไว้เป็นเหมือนของเล่นระหว่างวันที่เขาจะแบบฝึกใช้ข้อมือกับเนี่ยนิ้วสามนิ้วเนี้ยจับจับแท่งไม้อย่างเงี้ยค่ะ คือสมมุติว่ามันคือดินสอแหละ นี่นะคะ จะบอกว่าก่อนที่จะมาจับพวกนี้ได้อะค่ะ เด็กๆจะต้องฝึกใช้สามนิ้วนี้ให้ถนัด สามนิ้วนี้จะไว้สำหรับหยิบของ เพราะฉะนั้นทักษะที่คุณพ่อคุณแม่จะต้องฝึกเขา เดี๋ยวซีรีส์ของการ ฝึกอื่นๆเนี่ยจะเอามาแนะนำอีกทีนะคะ เพราะว่าเดี๋ยวจะขนของเล่น montessori ทั้งหลายที่แม่เมย์ฝึกน้องปุณตั้งแต่แบบตั้งแต่เบบีเลยก่อนที่จะมาเริ่มฝึกการเขียนนะนะคะ ตัวนั้นจะช่วยในเรื่องของการใช้นิ้วสามนิ้วนั้นได้ค่อนข้างดีเลย กลับมาสู่เรื่องนี้ต่อนะคะ ก็ว่างๆเขาก็จะเป็นอย่างนี้ คือมันไม่ต้องใช้อะไรมากค่ะ แค่ลากตามให้เขาคุ้นมือ แม่เมย์ใช้คำว่าคุ้นมือเฉยๆนะคะ ไม่ใช่ว่าจำว่ามันต้องเขียนอย่างนี้ เท่านั้น คุ้นมือว่าเออฉันต้องวาดอย่างนี้นะ ซึ่งถามว่าพวกกอไก่ถึงฮอนกฮูกมีไหม มีนะคะ แต่แม่เมย์ไม่ได้เอามาให้ดู ก็ก็ฝึกเขียนเหมือนกันแหละ จริงๆก็อยากทำออกมาขายเหมือนกันนะ กำลังหาร้านอยู่นะคะ ก็ ใช้คำว่าให้คุ้นมือนะคะ คุณพ่อคุณแม่ไม่ได้มีจุดประสงค์ว่าต้องเขียนให้ได้ คุ้นมือว่าอ๋อมันลากประมาณนี้นะ เป็นของเล่นระหว่างวันหรือว่าออกไปข้างนอกนั่งรถเข็นเผื่อแบบเอออยากเขียนก็เขียนเล่นได้ค่ะ เป็นเป็นของที่พกพาไปนู่นไปนี่ไปนั่นได้ รวมทั้งเอ่อจะเอาเป็นนิทานก็ได้นะคะ อันนี้อย่างตัว A เลยก็เล่าไปได้หมดค่ะ ตัวเลข ตัวนี้ก็แอบชอบเหมือนกัน มาเจอใน Shopee ทีหลัง Shopee Lazada นะคะ เดี๋ยวจะแปะลิงก์ให้นะ เนี่ยมันก็คือฝึกฝึกลากธรรมดาค่ะ คุณพ่อคุณแม่เห็นไหม เออ มันก็แค่นี้ค่ะ มันก็จะเป็นร่องๆ ฝึกไป เออ เล่นสนุกสนุกอะนะคะ จะบอกว่า ตัวนี้เนี่ย พกไปได้ ลดการติดจอบางบ้านเอาเอาแท็บเล็ต iPad ให้ลูกเล่นอะไรเงี้ย ตัวนี้ก็ก็ไปทดแทนได้นะคะ จะบอกว่าเหมือนเดิมทุกสิ่งทุกอย่างที่เวลาเราพยายามจะฝึกเขาเนียนๆนะ อันนี้คือใช้คำว่าฝึกเนียนๆให้เขาคุ้นมือนะคะ บรรยากาศเป็นสิ่งที่สำคัญ ความความอดทนของคุณพ่อคุณแม่ก็สำคัญเหมือนกัน เพราะฉะนั้นอยู่กับลูกต้องใจเย็นแล้วก็ ใจเย็นแบบนับหนึ่งถึงล้านสบายๆค่ะ เออ ให้ได้บรรยากาศอย่าพัง ถ้ามันพังประสบการณ์เขาแย่ ปิดประตูทันทีค่ะ กว่าจะกลับมาได้นะ เพราะฉะนั้นนี่คือเป็นอีกหนึ่งของเล่นที่เสริมพัฒนาการนะคะสำหรับ วัยฝึกเขียนนะคะ อันนี้ย้ำเหมือนเดิมให้แค่คุ้นมือ มันไม่ได้แบบช่วยถึงขั้นว่า อู้เขียนได้เลยจ้าไม่ค่ะ แต่ตัวนี้แนะนำว่าให้มีไว้นะ มันเป็นเป็นอยู่ใน montessori ตัวนี้เป็นหนึ่งในที่แบบชอบมากๆเลยค่ะ เจอกัน อี พี หน้านะ อี พี ที่สี่ค่ะ ไปดูกันว่าจะสอนเรื่องอะไร ไปแล้ว